สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซื้อที่ย้ายอยู่บ้านสะใภ้ป๋ากิ๊กย้ายสำมะโนครัวอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ซื้อที่ย้ายไปอยู่บ้านสะใภ้ป๋ากิ๊กอำลาเมืองกรุง ย้ายสำมะโนครัวอยู่สุพรรณ คาดหวัง เปา เปาวลี มีหลานให้อุ้ม เป็นอีกหนึ่งคนที่บ้านสามีรักสามีหลงหนักมากสำหรับนักร้องสาว เปา เปาวลี โดยเฉพาะพ่อสามีอย่างซูโม่กิ๊ก เกียรติกิจเจริญ ออกปากชมลูกสะใภ้อยู่ตลอด ล่าสุดยังไฟเขียวยกลูกชายสุดเลิฟ เอิร์ธ การกิจเจริญ ให้เป็นลูกเขยเมืองสุพรรณบุรี เตรียมยกสำมะโนครัวประชากรไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุพรรณบุรีกันถาวร งานนี้สาวเสียงเหนือเจ้าเสน่ห์เปาวลี พร้อมเมามอยเรื่องชีวิตคู่หวานๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา แบบหวานแหววสุดๆ เมาส์กันว่าเปาวลีชอบให้คุณหนูเอิร์ธไปลุยทำสวนทำไร่ เอิร์ธเขาเป็นคนลุยนะคะ เอิร์ธมาดเขาเป็นคุณหนู แต่ว่าเขาเป็นคนลุย กินได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเลย คือทุกครั้งที่กลับมาจากบ้านที่สุพรรณพ่อกิ๊กเขาก็จะแซวว่าไปทำอะไรมา กลับมาดำกันอีกแล้ว เขาจะทักลูกชายเขา เอาลูกเขาไปกระทำย่ำยี คือจริงๆ มันเป็นอะไรที่เอิร์ธชอบมาก ปลูกต้นไม้ ไปช่วยพ่อหนูเลี้ยงวัว เหวี่ยงแหอะไรแบบนี้ เขาทำด้วยความเต็มใจ หรือว่าทำด้วยความกลัวภรรยา ไม่กลัวนะคะ เขาไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้น เขาแค่เกรงใจ ตอนนี้เขาเลิกปาร์ตี้แล้ว คออ่อนแล้ว เขาชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ เวลาไปสุพรรณเขาจะชอบมากๆ จะไม่ชอบช้อปปิ้งอยู่ห้าง หรือว่าเดินห้างอะไรแบบนี้ ถ้ามีวันหยุดเขาก็จะชวนเราไปสุพรรณไปปลูกต้นไม้กันไหม ไปตกปลา เขาชอบ ช่วงนี้กลับสุพรรณบ่อย เพราะว่าอยากไปอยู่ที่นั่นถาวร เป้าหมายนี้ความแรกเป็นความคิดของเปากับเอิร์ธก่อน ตอนนี้จะไปทำฟาร์มของตัวเอง ปลูกบ้านหลังเล็กๆของตัวเองที่สุพรรณ ตอนนี้รอให้ดินมันเซ็ตตัว อนาคตเผื่อลูกเผื่อเด็กๆด้วย ความตั้งใจเอิร์ธเลยคือว่าเขาอยากเลี้ยงวัว แต่ส่วนของหนูหนูชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน ก็อยากมีสวนผักของตัวเอง ทุกวันนี้กลับบ้านก็จะเป็นสวนของคุณแม่ คือตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสร้างบ้านของตัวเองด้วย พ่อกิ๊กจะตามไปอยู่ด้วยไหม ล่าสุดก็พากันไปเที่ยวไปสุพรรณกัน พ่อกิ๊กก็ไปหาพ่อหนูแม่หนูด้วย และก็ไปดูที่ ที่จะปลูกบ้านของลูกที่นี่ ดูไปดูมา บอกว่าน่าอยู่อ่ะ พ่อเล็งๆที่ไว้แล้วว่าจะไปอยู่ด้วย อยู่ข้างๆ ขอบ้านใกล้ๆกัน เป็นคำขอของแม่อีท เตรียมตัวไปอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวใหญ่ ก็เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่ง เวลาอยู่ที่สุพรรณแล้วมันแบบว่าสบายใจ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบ ได้ตกปลา ได้เห็นธรรมชาติ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ